นางสาวสาวิตรีเป็นเด็กสาววัยสิบห้าปี เธอเป็นสาวชาวบ้านที่ใช้ชีวิตดำเนินมาเพียงลำพัง เนื่องจากว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นแยกทางกัน แล้วนำเธอมาฝากเลี้ยงไว้กับตายาย แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่เคยติดต่อเธอมาเลย ชีวิตของเธอก็มีเพียงแต่ตากับยายที่เปรียบเสมือนพ่อกับแม่ของเธอแต่เนื่องด้วยตากับยายของสาวิตรีนั้นมีอายุมากแล้ว ทำให้เธอต้องพลัดพรากจากตายายของเธอด้วยความตายไปตลอดชีวิต แต่สาวิตรีเธอก็ไม่คิดที่จะย่อท้อ เธอใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง หารับจ้างชาวบ้านในหมู่บ้าน เพื่อหารายได้ประทังชีวิต ที่ผ่านมาชีวิตของสาวิตรีก็น่าเห็นใจพอสมควรอยู่แล้ว จนวันหนึ่งมีเฒ่าแก่โรงงานเย็บผ้า ได้มีโอกาสเอาเสื้อผ้ามาแจกให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน ที่สาวิตรีอาศัยอยู่ และเฒ่าแก่คนนี้ก็มีความรู้สึกถูกชะตากับสาวิตรี เฒ่าแก่จึงได้มีการพูดคุย และซักถามเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของสาวิตรีกับผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ใหญ่ เด็กสาวน้อยคนนี้ช่างน่าเอ็นดูยิ่ง ถ้าข้าจะขอนางไปอุปการะต่อจะได้หรือไม่ กระผมขอเวลาไปพูดคุยกับสาวิตรีก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีผู้ปกครองแล้ว แต่เธอก็เป็นลูกบ้านของกระผม กระผมต้องดูแลเธอเสมือนผู้ปกครองครับ
ให้นางไปอยู่กับพวกเราเถอะผู้ใหญ่ รับรองว่าพวกเราจะดูแลนางเป็นอย่างดีเลย
ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้จะปิดกั้นเจตนาของเฒ่าแก่และภรรยาของเขา แต่ผู้ใหญ่ก็ยังอยากที่จะเคารพสิทธิของสาวิตรี ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเด็กก็ตาม
สาวิตรีเอ้ย อามีเรื่องจะพูดคุยด้วยนะ
ได้จ้ะ อาผู้ใหญ่
เฒ่าแก่กับเจ๊เขารู้หมดแล้ว สาวิตรีอยู่เพียงลำพัง พวกท่านก็เลยอยากที่จะพาสาวิตรีไปอยู่ด้วย ก็เสมือนว่าอุปการะสาวิตรีไปเลย
อาผู้ใหญ่มีความเห็นว่าอย่างไรบ้างล่ะจ๊ะ
อาก็ว่าน่าจะดีนะ ท่านเฒ่าแก่เขาดูมีฐานะดี อีกอย่างสาวิตรีอยู่กับพวกท่านได้ไม่ลำบาก แล้วเขาก็มีงานมีเงิน เพราะถ้าเฒ่าแก่เขามีโรงงานเย็บผ้า ท่านน่าจะมีความเมตตาอยู่มาก ท่านถึงได้เอ็นดูสาวิตรี รวมๆแล้วอาก็คิดว่าถ้าสาวิตรีไปอยู่กับพวกท่าน น่าจะเป็นการดีต่อตัวของสาวิตรีเองนะ
อืม ก็น่าจะดีนะจ๊ะ แล้วพวกท่านจะไว้ใจได้ใช่ไหมจ๊ะ
เอาก็ดูว่าพวกท่านไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือถ้าพวกท่านไม่ดี สาวิตรีก็กลับมาอยู่ที่บ้านเราเหมือนเดิมก็ได้ อีกอย่างอยู่มาทุกวันนี้อยู่บ้านสาวิตรีเพียงลำพังดึกดึกเดินเดินมันก็น่าเป็นห่วงนะ เพราะสาวิตรีเนี่ยเป็นสาวแล้ว ถ้าสาวิตรีไปอยู่ทางโน้น มีผู้ปกครองดูแลอยู่ใกล้ชิด มันก็น่าจะดีกว่านะ
สาวิตรีนั่งเงียบและใช้ความคิดอย่างหนักในการตัดสินใจ เพราะในเวลานี้คงไม่มีใครตัดสินใจให้เธอได้ดีเท่ากับตัวของเธอเอง
คิดให้ดีๆ โอกาสมันมาถึงแล้ว
เมื่อสาวิตรีได้ยินผู้ใหญ่พูดอย่างนี้ เธอก็หันไปตอบกับผู้ใหญ่ทันที อาผู้ใหญ่ว่าดี หนูก็ว่าดีจ้ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอาจะไปเยี่ยมสาวิตรีอยู่เรื่อยๆ ถ้ารู้สึกไม่ดีก็กลับมาบ้านเรานะ แต่ถ้าหากมันดี สาวิตรีจะได้ก้าวไปไกลเลยล่ะ
หนูก็หวังว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่หนูควรจะได้รับนะจ๊ะ แล้วสาวิตรีก็ตบปากรับคำเฒ่าแก่กับภรรยาของเขา เธอไม่ต้องเก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่อันน้อยนิดใส่กระเป๋าไปเลย
ไม่ต้องเอาเสื้อผ้าอะไรไปหรอกจ้ะสาวิตรี ไปอยู่กับฉัน ฉันมีให้ทุกอย่างเลย
กระผมได้ยินอย่างนั้นกระผมก็ดีใจที่ท่านทั้งสองเอ็นดูสาวิตรีนะครับ
สาวิตรี เธอก็ได้เดินทางกลับไปพร้อมกับเฒ่าแก่กับภรรยาของเขา พอถึงบ้านของเฒ่าแก่ สาวิตรีผู้ที่รู้หน้าที่ เธอก็ได้ช่วยเฒ่าแก่และภรรยาเก็บข้าวเก็บของ และช่วยทำงานทุกอย่างที่ทำได้ เฒ่าแก่กับภรรยาเห็นว่าสาวิตรีทำงานได้ดีและมีความคล่องแคล่ว ดูแล้วว่าจะเป็นเด็กหัวไว เฒ่าแก่จึงมีความคิดว่าจะให้สาวิตรีช่วยงานของเขา และทั้งเฒ่าแก่กับภรรยาก็พยายามพูดให้สาวิตรีเชื่อฟังในตัวของพวกเขา
วันนี้นะสาวิตรีนั่งเย็บผ้ากองนี้ให้เสร็จด้วยนะ
ได้จ้ะ แต่ว่ามันเยอะมาก หนูไม่รู้ว่าจะทำเสร็จทันไหม
โอ้ย คนเก่งอย่างหนู ยังไงก็ทำเสร็จอยู่แล้ว และถ้าทำเสร็จตามกำหนด พวกฉันก็จะมีค่าจ้างให้ด้วยนะ
จริงหรือจ๊ะ หนูจะได้ค่าจ้างด้วยเหรอจ๊ะ
จริงสิ งั้นเริ่มเลยนะ งานง่ายๆแค่เนี้ยเธอทำได้อยู่แล้ว
สาวิตรีได้ฟังคำสั่งที่พวกเขาทั้งสองพูด และยังรวมไปถึงเรื่องเงิน ที่ดูว่าจะได้เยอะเป็นกอบเป็นกำ สาวิตรีก็ยิ่งมีแรงฮึดสู้ พอผ่านไปถึงเวลาสี่ทุ่ม งานที่สาวิตรีทำก็ยังไม่เสร็จ และเธอก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้า เธอจึงนั่งพักได้ไม่นาน เฒ่าแก่ก็เดินมาดูสาวิตรีพอดี
โอ้ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอนี่มันก็ดึกแล้ว เร่งมือหน่อยซิ
หนูจะพยายามเร่งงานให้นะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เร่งมือเลย ฉันจะไปนอนก่อนนะ
จ้ะ พอเฒ่าแก่เดินจากไป สาวิตรีก็พยายามพูดให้กำลังใจตัวเองฮึดสู้อีกครั้ง สู้ๆนะ เดี๋ยวก็เสร็จ นี่เธอโชคดีที่สุดแล้ว มีงานทำ แถมยังได้เงินด้วย เธอยังนั่งทำงานต่ออย่างไม่หยุดพัก เช้าตรู่ เฒ่าแก่กับภรรยาก็ตื่นมาตรวจงาน แล้วพบว่าสาวิตรีนั้นนอนหลับคาจักรเย็บผ้าเลย
โอ๊ยโอ๊ยนี่เธอจะมานอนในเวลางานไม่ได้นะ งานเธอเสร็จหรือยัง
ถ้าทำงานแบบนี้ค่าจ้างเธอจะได้น้อยนะ
ขอโทษจ้ะขอโทษ หนูจะตั้งใจทำให้ดีกว่านี้จ้ะ แล้วเฒ่าแก่กับภรรยาก็เดินออกจากห้องไป สาวิตรีเองก็มีใจเสียบ้างที่เธอต้องโดนตำหนิ แต่เธอก็ยังมีกำลังใจที่อยากจะทำงานต่อ หลังจากที่สาวิตรีย้ายมาอยู่กับเฒ่าแก่และภรรยา ผู้ใหญ่บ้านก็ตามมาเยี่ยมเยียน ผ่านไปได้เกือบสองสัปดาห์ สาวิตรีเริ่มที่จะรู้สึกได้ถึงการถูกรังแก เธอถูกเอาเปรียบทุกอย่าง วันนี้ในขณะที่สาวิตรีกำลังทำงานอยู่
ถ้าวันนี้เธอทำงานไม่เสร็จ เธอก็ไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
แล้วหนูจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนทำงานล่ะจ๊ะ
นั่นมันเรื่องของเธอ
ทำไมพวกคุณถึงได้ใจร้ายกับหนูจัง ไม่เหมือนกับที่อาผู้ใหญ่พูดไว้เลย
พวกฉันเนี่ยนะ ใจร้าย เธอคิดใหม่ให้ถี่ถ้วนนะ ทุกวันนี้เธอมีเสื้อผ้าดีๆใส่ มีบ้านดีๆให้อยู่ ก็เป็นบุญหัวกับเธอแค่ไหน
แต่หนูกลับไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยจ้ะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอกลับไปอยู่ที่บ้านของหนูตามเดิมดีกว่า
ถ้าเธออยากจะกลับไปลำบากตามเดิมก็ตามใจนะ แต่ก่อนเธอจะออกไปจากที่นี่ได้ เธอต้องทำงานใช้หนี้ ค่าข้าว ค่าเสื้อผ้า แล้วก็ค่าที่พักก่อน
ได้จ้ะ หนูจะพยายาม สาวิตรีก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงาน เวลาที่ผู้ใหญ่มาเยี่ยมสาวิตรี สาวิตรีก็ได้แต่ยิ้ม เพราะคงไม่อยากที่จะให้ผู้ใหญ่ต้องเดือดร้อน
เป็นอย่างไรบ้างล่ะสาวิตรีอยู่ที่นี่มีความสุขดีไหม
ก็ดีจ้ะ อาผู้ใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะจ๊ะ
ถ้ามีอะไรก็บอกอานะ
สาวิตรีก็ยิ้มรับเพียงเท่านั้น นานไป สาวิตรีทำงานใช้หนี้เถ้าแก่กับภรรยาไม่หมดสักที เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอถูกเอาเปรียบจากคนใจร้ายมากขึ้นกว่าเดิม ต่อหน้าทำเป็นพูดดี ลับหลังก็กระทำอีกอย่าง เธอจึงคิดหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ ที่ผ่านมาเราก็โชคร้ายพออยู่แล้ว ตอนนี้ยังต้องมาตกที่นั่งลำบากอีกหรือ แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ เราก็ยังมีลมหายใจ เราต้องพาตัวเองออกไปจากที่นี่ให้ได้ โดยที่ไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน สาวิตรีเธอมีความเด็ดเดี่ยวอยู่มาก ต่อให้เธอได้เจอกับคนแย่ๆ เธอก็ไม่ได้มีความคิดหวาดกลัว แต่เธอกลับพยายามหาทางเอาตัวรอดให้ได้ ระหว่างนี้ เธอตั้งใจทำตัวตามปกติ อ่อนน้อมกับท่านเฒ่าแก่และภรรยาของเขาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้พวกเขาทั้งสองนั้นตายใจ
ช่วงนี้นางเด็กมันทำตัวน่ารักนะ ฉันว่าเพิ่มเงินให้มันสักหน่อยน่าจะดี
ต่อให้จะเพิ่มสักกี่บาท มันก็ไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้เราได้ทั้งหมดหรอก ในจะเรื่องบุญคุณที่พวกเราจะใช้อ้าง แค่นี้มันก็จบแล้ว
เอาน่า ให้เพิ่มอีกสักหน่อย มันจะได้เห็นว่าพวกเรามีความดีอยู่บ้าง ในตอนแรกก็คิดว่ามันจะหัวดี ที่ไหนได้ก็ซื่อๆเท่านั้นเอง
จากสถานการณ์ที่สาวิตรีนั้นสร้างขึ้น ก็แลดูว่าจะได้ผล ทำให้เฒ่าแก่และภรรยาของเขาเชื่อใจสาวิตรี จนพักหลังๆเฒ่าแก่ยอมให้สาวิตรีไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง และทุกครั้งก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผ่านไปได้หลายเดือน ผู้ใหญ่ที่เคยมาเยี่ยมก็เริ่มไม่ค่อยได้มาเยี่ยมแล้ว คงเป็นเพราะว่าเห็นว่าสาวิตรีอยู่ที่นี่ก็สบายดี จึงอุ่นใจ แล้วความคิดความอ่านของสาวิตรีก็เริ่มที่จะโตขึ้นมาก ผู้ใหญ่จึงคิดว่าสาวิตรีน่าจะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี จนมาถึงเหตุการณ์วันนี้ที่สาวิตรีคิดดูแล้วว่า วันนี้น่าจะเป็นโอกาสเหมาะที่เธอจะพาตัวเองให้หลุดพ้นไปจากที่นี่ เพราะว่าวันนี้สาวิตรีเธอได้ออกจากที่บ้านของเฒ่าแก่ ออกไปกับภรรยาเฒ่าแก่ ให้ไปเตรียมซื้อผ้าม้วนใหญ่ และภรรยาของเฒ่าแก่ยังให้สาวิตรีนั้นถือเงินจำนวนที่มาก
นี่ สาวิตรี เธอถือเงินเอาไปจ่ายอาเฮียเขาเลยนะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้
ภรรยาของเฒ่าแก่ก็สั่งให้สาวิตรีทำตาม แต่เธอก็ยังคงเฝ้ามองสาวิตรีอยู่ตลอด สาวิตรีก็หันมามองที่ภรรยาของเฒ่าแก่อยู่ตลอดเช่นกัน แต่ในใจของสาวิตรีนั้นต้องกระทำการอะไรที่มันเด็ดขาดในวันนี้ และในเวลานี้เท่านั้น สาวิตรียื่นเงินให้อาเฮียเจ้าของร้านผ้า
มามาจ่ายเงินอั๊ว
สาวิตรีทำท่ายื่นเงินแล้วดึงเงินกลับมา อุ๊ย อาเฮีย หนูว่าเงินเหมือนมันจะไม่ครบนะ เดี๋ยวหนูไปเอาที่เมียของเฒ่าแก่แป๊บ เดี๋ยวหนูมาจ่ายนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่เตรียมมาให้พร้อมล่ะ ไปจัดการมาให้เรียบร้อยเลยนะอั๊วมีลูกค้าอีกหลายคน อย่าให้ต้องเสียเวลา
ขอโทษจ้ะขอโทษ ภรรยาของเฒ่าแก่ก็แปลกใจว่าสาวิตรีทำท่าทีคุยกับอาเฮียเจ้าของร้าน แต่ก็คงไม่ได้คิดอะไร สาวิตรีรีบเดินกลับมาที่ภรรยาของเฒ่าแก่ คือว่าอาเฮียไม่น่าจะมีเงินทอน เดี๋ยวหนูไปแลกร้านค้าแถวๆนี้แป๊บนะจ๊ะ คุณรออยู่ที่นี่นะจ๊ะ ตอนนี้แดดข้างนอกร้านร้อนมาก รออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวหนูกลับมา สาวิตรีพูดอย่างรีบร้อน เพื่อแสดงถึงความตั้งใจ ว่าจะต้องรีบออกไปแลกเงิน จนภรรยาเฒ่าแก่ก็ได้แต่ฟังฟังและไม่ทันได้ถามหรือแย้งอะไรออกไป กว่าจะคิดตามสาวิตรีทัน สาวิตรีเธอก็เดินออกนอกร้านขายผ้าไปแล้ว โดยที่สาวิตรีนั้นยังคงอยู่ในสายตาของภรรยาเฒ่าแก่ ผ่านไปนานหลายนาที ภรรยาของเฒ่าแก่เริ่มเอะใจ เพราะสาวิตรีนั้นหายไปนานเกินกว่าปกติ เธอจึงเดินออกมานอกร้านขายผ้า แล้วมองหา แต่ตอนนี้เธอไม่เห็นสาวิตรีแล้ว ภรรยาของเฒ่าแก่เริ่มใจไม่ดี เธอจึงเดินย้อนกลับมาหาอาเฮียร้านผ้า
เมื่อกี้สาวิตรีมันพูดอะไรกับไอเฮียนะ
อีบอกว่าน่าจะเอาเงินมาไม่พอ เขาขอไปเอาเงินหาอีกก่อน
โธ่ นางสาวิตรี ฉันไม่น่าพลาดเลย
แล้วภรรยาของเฒ่าแก่ก็รีบออกจากร้านขายผ้าไปอย่างรีบร้อน ได้แต่ปล่อยให้อาเฮียร้านขายผ้างงอยู่คนเดียว เธอพยายามเดินหาสาวิตรีไปทั่วตลาด แต่ก็ไม่พบสาวิตรีเลย เมื่อภรรยาของเฒ่าแก่ไม่สามารถหาสาวิตรีพบ เธอก็รีบกลับไปแจ้งเรื่องกับเฒ่าแก่ เมื่อถึงบ้าน ภรรยาเฒ่าแก่ก็รีบบอกเรื่องของสาวิตรี
นางนี่มันร้ายเงียบนะเนี่ย เห็นว่าเป็นเด็ก ทำไมมาหลอกเราได้
แต่มันเอาเงินก้อนของเราไปนะสิ ฉันเสียดาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปตามมันที่บ้านผู้ใหญ่ดู คนอย่างมันไม่น่าจะหนีไปไหนได้ไกลหรอก
เช้าตรู่ เฒ่าแก่กับภรรยาก็มาถึงที่บ้านของสาวิตรี แต่ก็ไม่พบสาวิตรี พวกเขาจึงไปแจ้งเรื่องกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ นางสาวิตรีมันก่อเรื่อง มันอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไหม ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า เท่าที่รู้จักแกเป็นเด็กดีสู้ชีวิตนะครับ และที่ผ่านมาแกก็พิสูจน์ให้เฒ่าแก่เห็นแล้วนี่
ความชั่วของภรรยาเฒ่าแก่ก็ยังไม่หยุด
หรือว่า นางสาวิตรีมันจะมีแฟน แล้วขโมยเงินไปอยู่กับแฟน
เธอพยายามยัดเยียดความผิดและใส่ร้ายสาวิตรี ผู้ใหญ่บ้านได้ยินอย่างนั้นก็แทบจะไม่อยากเชื่อ แต่ตอนนี้คงจะทำอะไรไปไม่ได้มาก เพราะยังไม่ได้เจอตัวของสาวิตรี ผู้ใหญ่จึงบอกให้เฒ่าแก่และภรรยากลับไปก่อน และจะช่วยติดตามสาวิตรีกลับมาให้ เพื่อไต่สวนหาความจริง ทางด้านสาวิตรี เด็กสาวผู้ที่ต้องตกอยู่ในสภาวะที่โดดเดี่ยว สู้ชีวิต ยังจะต้องมาพบเจอกับคนไม่ดี ตอนนี้เธอได้หนีมายังต่างจังหวัด จนตอนนี้เธอต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน ถึงแม้ว่าเธอจะมีเงินก้อนอยู่จำนวนหนึ่ง แต่เธอก็ยังไม่กล้าที่จะใช้มัน และรวมถึงอายุอันน้อยนิดของเธอ เธอจึงตัดสินใจเดินเข้าไปภายในวัดแห่งหนึ่ง และขอความช่วยเหลือจากท่านเจ้าอาวาส แต่ด้วยว่าสาวิตรีเธอนั้นเป็นผู้หญิง ท่านเจ้าอาวาสจึงมอบให้เป็นหน้าที่ของแม่ชีนอมให้ช่วยดูแลสาวิตรีไปก่อน ช่วงที่สาวิตรีอาศัยอยู่ที่วัด เธอได้พักอยู่กับแม่ชีนอม เธอได้เล่าเรื่องราวของเธอให้กับแม่ชีนอมฟัง
เอาละเอาละแม่ชีก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูบอกมามันคือเรื่องจริงไหม เอาเป็นว่าตอนนี้หนูมาอยู่ในความดูแลของแม่ก็แล้วกัน ทำตนให้ดีนะ แล้วแม่จะคอยช่วยเหลือหนู ถ้าหนูหนีร้อนมา แม่ก็จะเป็นที่เย็นให้หนูพึ่ง
ขอบคุณมากจ้ะที่เอ็นดูหนู สาวิตรีอาศัยอยู่กับแม่ชีได้ไม่นาน เธอก็ไปหางานทำ เธอทำงานทุกอย่างโดยที่ไม่เกี่ยงงานเลย แต่เธอก็ยังกลับมาพักอยู่กับแม่ชี ตอนนี้เธอได้ไปสมัครงานที่ร้านขายผ้าแห่งหนึ่ง เพราะเธอเองก็มีประสบการณ์เรื่องผ้ามาจากเฒ่าแก่กับภรรยาพอควร ผ่านไปนานกว่าสามปีกว่า สาวิตรีในวัยเกือบยี่สิบปีที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือจากแม่ชี และบวกกับความเก่งของเธอ ก็สามารถทำให้เธอมีเงินเก็บกับเงินที่ชิงมาจากภรรยาเฒ่าแก่ได้ แล้วเธอก็นำไปเปิดร้านขายผ้าเล็กๆ โดยที่เธอจะมีแม่ชีคอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเธอเสมอ อดีตที่ยากลำบากของสาวิตรี เธอก็ไม่เคยที่จะลืม เธอจึงคิดที่จะย้อนกลับไปที่หมู่บ้านของเธอ โดยที่เธอนั้นได้พาแม่ชีนอมไปด้วย สาวิตรีเธอก็ได้พบกับผู้ใหญ่บ้าน
สาวิตรี อาดีใจที่ได้พบเธออีกครั้งนะ อาพยายามตามหาหนูตั้งหลายที่
จ้ะ หนูก็ดีใจ
เมื่อหลายปีก่อนมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมหนูถึงได้หนีจากเฒ่าแก่ไปซะ
หนูแทบจะไม่อยากพูดถึงเขาเลยจ้ะ เพราะสิ่งที่หนูเจอมันเป็นอะไรที่แย่มาก ทั้งถูกเอาเปรียบ ใส่ร้าย กินไม่เคยอิ่ม นอนไม่เคยหลับ เพราะความเห็นแก่ตัวของใครบางคน แต่ก็ถือเป็นโชคดีที่หนูหนีออกมาได้ และยังสามารถเอาเงินที่ควรจะเป็นค่าแรงออกมาได้ด้วย
ตอนนี้เวรกรรมมันได้ลงโทษพวกเขาแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ร้านของพวกเขาได้ถูกปิดลงแล้ว แต่พวกเขายังอยู่ที่นั่น อยู่อย่างลำบาก เพราะเงินก็ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นเวรกรรมก็คงยุติธรรมกับหนูอยู่ใช่ไหมจ๊ะ ที่วันนี้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น
ส่วนหนึ่งก็คงมาจากความดีและความเก่งของสาวิตรีนั่นแหละ
มันก็สมกับที่หนูเพียรพยายามมาตลอด ว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นทุกวัน และขอลาจากคนที่ไม่ดีกับหนูจ้ะ และก็ต้องขอบคุณแม่ชีนอมที่เมตตาหนู